เอามาคิดดีๆอ่ะไม่ว่ากล้องจะซูมไม่ซูม เท่ากัน
อืม
เราก็ทำอยู่ดี
โอเคเรื่องของน้องนะ โอเค
เอ้า กำลังจะเล่าใช่ไหม
โอเค กำลังจะเล่าเชียร์จะได้รู้กันไปหมดเลยอะ
ได้เขายังร้อง
โอเค ก็ไม่มีอะไรก็คือก็ด้วยความที่ยืนใช่ป่ะก็คือแบบแต่ก็ไม่ได้แบบอยากนอยก็เห็นก็3 วีคติดแล้วจะต้องมีชื่อแนนมันก็รู้สึกไงแต่มันก็พยายามไม่คิดอะไรใช่ป่ะจนครูหนูขอโทษจริงๆค่ะครูมาเตือน ว่าแบบ แบบ มัน อยากให้แบบโฟกคือเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรื่อง ก็มีทั้งที่แบบว่าโอเค
แล้วไม่โอเค
แล้วไม่โอเค คืออยากให้แบบ คือเขาก็ครูมาเตือนด้วยความหวังดีแหละอะไรเงี้ยแล้วแบบ มาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันแบบเราก็คือเรื่องเราก็รู้สึกว่าแบบบิ๊กที่เราทำดีเรากลับไปยืนอะ งงไหม
ไม่งง
ที่เราแบบเราไม่นอยเราไม่เว่นเวอร์เราอยู่กับงานจริงๆตอนอยู่คอนเสิร์ตเราทำมันจริงๆอะตั้งแต่ไม่ยากหรอกอะไปยืนตั้งแต่ไม่ยากหรอกอะแล้วมันก็เลยสับสนในตัวเองว่า
เริ่มยากแล้ว
มันเริ่มแบบ แล้วมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็พยายามทำดีที่สุดอย่างแบบลองเมื่อวานเราแล้วทุกครั้งที่เราอยู่กับงานเราอยู่กับงานจริงๆอะ คือแบบพอเลิกคลาสปุ๊บแบบโอเคเราก็แบบ เว่นเวอร์อะไรไปคุยกับเพื่อนเว่นเวอร์มีเรื่องความรู้สึกของคนการเป็นคนออกมาแต่งานมันก็คืองานจริงๆอะ แล้วมันก็เลยแบบ มันไม่รู้ว่ามันแล้วหรือว่าเราต้องพัฒนามากกว่านี้หรือว่าเราต้องแบบดีพัฒนากว่านี้แล้วคือยิ่งเมื่อกี้ไปก่อนนะไปก่อนนะ
ไม่
แล้วยิ่งเราแบบเราก็อย่างที่บอกจริงๆอะว่าบางอย่างอะเราก็ยังแบบ อย่างเมื่อวานที่ส้นสูงอะคือเดินทุกครั้งก็รู้สึกทุกครั้งว่าตัวเองเดินไม่สวยอะเพราะว่าตอนแรกอะก็มั่นใจแล้วแหละเดินแต่มันพอมั่นใจว่าเดินโอเคแล้วแหละแต่แบบคนก็ยังขำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเห็นกับตัวเองในกระจกเราขำตัวเองที่มันตลกอะ แต่ว่าเราก็พยายามเดินเข้าใจป่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ๊ยไม่อยากเรียนเลยมันไม่ใช่อะเราอยากเรียนจะตายแต่ว่าพอเราเห็นตัวเองทีไรเราก็จะแบบขำเราก็ ทุกทีแล้ว อย่างเมื่อกี้เราก็พยายามลองแต่คือในใจเราก็คิดว่าเราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันเป็นแบบยังมีอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าแล้วมันก็หลายๆเรื่องที่แบบพอครูพูดเมื่อกี้ปุ๊บคืออันนี้มันแยกประเด็นยังไงพอครูพูดเมื่อกี้ปุ๊บมันก็แบบ
เหมือนฉันเลยชอบเอามารวมกัน
ฉันโคตรโชคดีที่ฉันไม่ดาวน์ตัวเอง
ทำให้คิดว่าแบบ เฮ้ยหรือเพราะว่าเราเป็นแบบเนี้ย
ไปก่อนเดี๋ยวฉัน
เราถึง แล้วถามว่าทำไมถึงคิดก็เพราะว่าอยากเป็น12จริงๆเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบ ไม่งั้นก็คงไม่สนใจอะไปยืนก็ไปยืนดิออกก็ออกดิจริงปะ